สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI Channel ก็ได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับต้นไม้มงคลประดับบ้าน โดยต้นไม้มงคลที่นำมาเสนอคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังในวันนี้ คือต้นเศรษฐีพันล้านค่ะ แค่ชื่อก็อยากมีไว้ที่บ้านสักต้นเลยใช่ไหมคะ ว่าแล้วไปรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ เศรษฐีพันล้าน ต้นเศรษฐีพันล้านเป็นหนึ่งในต้นไม้มงคลประดับบ้าน เป็นไม้ประดับแห่งโชคลาภที่กำลังนิยมปลูกกันมากในขณะนี้ ในสมัยโบราณนะคะ มีความเชื่อว่าหากบ้านใดปลูกต้นเศรษฐีพันล้านไว้ในบริเวณบ้านหรือในบ้าน จะทำให้บ้านนั้นร่ำรวย ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีโชคมีลาภเข้ามาไม่ขาดสาย ดังชื่ออันเป็นมงคลนามของต้นไม้นั่นเองค่ะ ลักษณะของต้นเศรษฐีพันล้านนะคะ ต้นเศรษฐีพันล้านนั้นเป็นไม้ล้มลุก อายุหลายปี มีถิ่นกำเนิดมาจากมาดากัสการ์ค่ะ ส่วนลำต้นนั้นนะคะ จะเป็นพืชอวบน้ำ สามารถสูงได้ถึง หกสิบ เซนติเมตรเลยค่ะ ส่วนใบมีลักษณะใบที่มีขอบหยัก มีเอกลักษณ์เป็นใบหนาสีเขียวอมฟ้าสวยงาม ใบเป็นใบเดี่ยว เรียงตรงข้าม รูปไข่แกมรูปใบหอก กว้างประมาณ สองจุดห้าถึงสาม เซนติเมตร ความยาวประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร โคนใบสอบ ปลายใบแหลม ขอบใบหยักมน มีตาพิเศษที่เกิดเป็นต้นเล็กๆตามขอบใบจำนวนมาก แผ่นใบหนาตั้งขึ้น ใบมีสีเขียวอมฟ้า ก้านใบสีเขียว เมื่อต้นสมบูรณ์เต็มที่จะผลิช่อออกดอกค่ะ ส่วนดอกของต้นเศรษฐีพันล้านนั้นนะคะ เวลาออกดอกช่อดอกจะแยกแขนงออกที่ซอกใบ ใกล้ปลายยอดชูตั้งขึ้น ดอกย่อยจำนวนมากจะเป็นรูประฆังคว่ำ ดอกจะเป็นสีส้ม ปลายกลีบเป็นสีเหลืองค่ะ วิธีการปลูกและการดูแลรักษา ต้นเศรษฐีพันล้าน สามารถเจริญเติบโตได้ดีในดินทุกประเภทค่ะ เลี้ยงง่ายโตเร็ว เขาจะชอบแสงแดดจัด และเขาทนแรงได้ดี ไม่ชอบน้ำขัง ควรรดน้ำ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ อีกทั้งสามารถขยายพันธุ์ด้วยการปักชำใบ โดยสามารถแยกต้นเล็กที่เจริญจากขอบใบ มาลงปลูกในดินได้ค่ะ ต้นเศรษฐีพันล้านนะคะ ถือเป็นต้นไม้มงคล เหมาะสำหรับปลูกไว้ในกระถาง เพื่อประดับบ้าน หรือสถานที่ทำงาน หรือปลูกไว้บริเวณบ้านก็ได้เช่นกันค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปของเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ อยากดูคลิปใหม่ๆต่อไปแน่ๆ กดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ